กันไปที่ จังหวัดยะลากันนะคะ ในส่วนของการติดตามการขับเคลื่อนค่ะ และการติดตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ โดยยึดหลักธรรมาภิบาลนะคะ รวมไปถึงการเน้นย้ำให้ความสำคัญการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะ ที่ห้องประชุมพิกุลศาลากลางจังหวัดยะลา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา นายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนติดตามนโยบายของรัฐบาล และภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่จังหวัดยะลา ผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกลหรือระบบ video conference system นั่นเองนะคะ ทางด้านของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มอบนโยบายและชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาล โดยให้ยึดหลักความโปร่งใส หลักธรรมาภิบาล พร้อมทั้งเน้นย้ำเรื่องการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง รวมถึงการให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้งนี้ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวขอบคุณการดำเนินงานของผู้ว่าราชการจังหวัดในทุกๆจังหวัด ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ได้เริ่มคลี่คลายนะคะ ประชาชนเริ่มตระหนักและปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันของโควิด การป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ